สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆ วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวใหม่อีกแล้ว
ปลา ปลา
น้องดิมบอกมันเป็นปลานะ โอเค ให้ดูก่อนเลยนี่ มันคือตุ๊กตาแช่น้ำโอเค มันก็จะเป็นแบบตัวเล็กนะ แม่ก็เลือกมาหนึ่งกล่องนะ มาสุ่มดูรู้สึกว่าจะได้สีเหลืองอะน้องดิมลองแกะออกมาครับ
มันมีน้ำด้วยนะ
โอ้ ย
นี่ไงน้ำ
ข้างในออกมามันก็จะเป็นให้เพื่อนๆดูด้วยลูกนี่ มันจะเป็นถาดแบบนี้ใช่ไหม
อ่านมันมีน้ำ
มันใส่ตุ๊กตามาแล้วข้างในก็จะเป็นตัวแบบนี้ทุกคน เป็นก้อนๆ เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เราเดาได้เลยไม่เราเดาได้เลยว่ามันคือสีเหลือง แต่ทีเนี้ยวิธีการเล่นของเขาก็คือ พอเราได้มาแบบนี้เราก็แกะน้องมาแล้วเราก็มาอาบน้ำให้น้อง พออาบน้ำเสร็จเราก็หวีผมเขาแล้วก็ไดร์เขาเช็ดตัวเขาให้แห้งทีเนี้ยเขาบอกว่าน้องก็จะขนฟูมาก เรามาดูกันซิว่า พอเราอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วอะน้องจะขนฟูได้ขนาดไหน น้องดิมพร้อมไหม พร้อมอาบน้ำให้น้องไหมครับ อ๋อนอกจากจะมีตุ๊กตาสุ่มแล้วเขาก็จะมีหวีมาให้ด้วยนะทุกคนนี่หวีน่ารักมาก นี่มันต้องหวีแบบนี้แต่ว่าต้องอาบน้ำให้น้องก่อน นี่แม่ก็ได้เตรียมน้ำมาแล้ว
นี่
นี่อ่างอาบน้ำน้อง โอเคเดี๋ยว
อ่างเลยไหมเอาเลยไหม
ต้องเริ่มเอาเสื้อขึ้นก่อน โอเค
เอาเลยไหม
ลงเลย
เย่ เย่เย่
กดลงไปกดลงไป ทุกคนดูทุกคนดู
เอ้ย
โอเค ตอนนี้น้องดิมก็กำลังอาบน้ำให้น้องอยู่นะทุกคนเราไปดูกันใกล้ๆดูใกล้ๆ โอเคน้องดิมเอาน้องจุ่มลงไปเลย น้องดิมขยำขยำขยำเลยอาบน้ำถูถูตัวให้น้อง เอาถูตัวให้น้องสองมือเลยครับ ถูถูถูขยำขยำขยำดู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 เหมือนขนน้องเขาจะฟูฟูเฮ้ยดูตาน้อง ดูดูตานี่ดูตา ตาน้องเป็นสีชมพู ทุกคนตาโตมากเป็นสีชมพูตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเช็ดตัวให้น้องนะทุกคน ตอนนี้เราก็เช็ดตัวให้น้องแห้งระดับหนึ่ง
แล้วก็เช็ดตาด้วย
เช็ดตาด้วยอย่าลืมหวีผมให้น้องด้วยหวีขนด้วยลูกหวีขนให้น้องหน่อยครับหวีผมให้น้อง น้องค่อยๆหวีขนให้น้องนะ ระวังน้องเจ็บนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไดร์ขนให้น้องกันนะ เดี๋ยวในส่วนของการไดร์ขนเดี๋ยวแม่จะเป็นคนทำให้น้องดิมเองนะ เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเสียงดังน้องดิมอาจจะกลัวนะทุกคน เดี๋ยวแม่จะขออนุญาตไปเป็นคน ไดร์ผมให้น้องนะ โอเค ตอนนี้เครื่องไดร์น้องก็พร้อมแล้ว น้องกำลังหนาวตัวสั่นเลยทุกคนดูอุ้ยน้องหนาวมาก เราต้องรีบไดร์น้องให้แห้งนะน้องดิมพร้อมไหมคะ ช่วยกันจับช่วยกันจับโอเค โอเคน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้อาบน้ำไดร์ขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันใกล้ๆ นี่ขนน้องจะฟูระดับนี้เลยนะ แม่คิดว่าน้องน่าจะฟูได้กว่านี้อีกนะ เพราะว่าดูจากปลายหางทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนเป็นเส้นแข็งๆอยู่ แม้ว่าถ้าเราแบบว่าอาบน้ำขยี้ขยี้เขาได้แรงกว่านี้เขาน่าจะฟูได้เยอะกว่านี้นะ มันก็เป็นแบบ น้องแบบต้องหวีผมก่อนน้องดิมลองหวีให้สิลูก น้องดิมนั่งลงครับ นั่งลงนั่งลง โอเค มันก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักพอให้เด็กได้เล่นนะทุกคน
เสร็จแล้ว
พอให้เด็กได้แบบมีกิจกรรมอะไรทำเนาะอ่ะน้องดีมตัวนี้น้องดีมให้น้องชื่อว่าอะไรลูก
ปลา
น้องปลา น้องดีมตั้งชื่อให้ชื่อน้องปลานะทุกคน
กุตากุกุตา
ตุ๊กตา
กุกุตา
ตุ๊กตาชื่ออะไรครับ
ชื่อ กุกุตาปลา
ชื่ออะไรดี ตุ๊กตาปลาเหรอ ให้น้องชื่อน้องปลาเหรอ น้องดีมบอกเป็นปลานะ เนื่องจากว่ามันมีหาง แต่แม่ก็ยังดูไม่ออกนะว่าเขาเป็นตัวอะไรอ่ะเนี่ยเขาก็มีแขนเหมือนเป็นครีบเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรปีกใช่ปะเป็นครีบตรงนี้เป็นหางเห็นไหมทุกคน
แขนเหรอมี ปีกเหรอ แล้วมือ
เนี่ย นี่ <laughs> มือ
ขอดูมือหน่อย
นี่ไงมือใช่ไหม
อ๋อ
เออ
มือ
น้องดิมชอบไหมชอบน้องไหม
สำหรับจับ
ชอบอ่ะ
อันนี้มันจับได้ด้วย
ใช่เห็นไหมมันมีมือเขาก็มีเพื่อนเล่นเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวถามว่ามันฟูขึ้นไหมจากกว่าเดิมแม่ว่ามันก็ฟูขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่ได้ฟูแบบว่าถึงระดับที่แบบแม่ว้าว แต่ส่วนตัวแม่คิดว่าน้องน่าจะชอบอยู่นะ
เฮ้ยดูดิ
อันก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักกิจกรรมหนึ่งที่เอาไว้ทำเล่นกับพ่อแม่เล่นกับลูกๆเล่นกับเด็กๆน้องๆเพื่อนๆได้นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้แม่และน้องดีมก็มารีวิวเจ้าตัวตุ๊กตาแช่น้ำให้ดูกันนะฝากน้องๆกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ตาไปแล้วนะ จุ่ม